マジでジャパン。
はい、到着しました。ここが釣り場のポイントです。
อ๋อ
เอ้ย
นี่ไง จุดตั้งเต็นท์ของเรา
はい。では、こちらが釣り竿です。
อ๋อ
อืม
こちらをこの穴に入れてみましょう。
อืม
เขาบอกว่าอันนี้คือเจ้าเบ็ดตกปลาอันจ้อยๆอันนี้นี่เอง
ฮะ
นี
อืมคือต้องใช้อันเล็กอย่างเดียวใช่ป่ะ
่ ใช่แล้ว ตอนนี้เขาก็กำลังจะบอกนะคะ ว่าเราจะต้องมีอุปกรณ์อะไรที่สำคัญในการตกปลาบ้างเขาเรียกว่าน่าเด็ดกา อ๋อ
อ๋อ
อันนี้นะคะจะเป็นตัวสำคัญเลย ก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าเขารู้แล้วว่าเอ้ยตรงเนี้ยเราจะเริ่มกางเต็นท์กัน ก็จะใช้เจ้าตัวสว่านมือเนี่ยเจาะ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 เข้าไปให้ว่ามันเป็นช่องที่สำหรับที่จะเอาเบ็ดตกน่ารักน่ารักเนี้ยหย่อนลงไปได้
เบ็ดหย่อน อ่า
โอ้ไม่มีแรงเลย โอ้โห อย่าให้ต้องถึงมือพี่นะ เร็วเร็ว เย้ หลังจากที่เราได้รู้จักอุปกรณ์กันไปแล้วนะคะเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยก็ถึงวิธีการตกของเราแล้ว
ครับ ไอการตกปลาแบบเนี้ยมันเป็นกิจกรรมของคนญี่ปุ่นใช่ป่ะพี่
ใช่แล้วมันเป็นกิจกรรมในช่วงฤดูหนาว เขาเรียกว่า ice fishing เขาก็จะเนี่ยมาตกกัน แล้วก็ต้องหาพื้นที่ทำเลสวยๆ ดีๆ แล้วก็เนี่ยมีปลาที่เขามาตกกันนะคะ ชื่อว่าปลาวากาซากิ พี่ว่าสองหลุมเนี้ยไม่ค่อย work ว่ะ
เออแสดงว่าเหมือนเราเลือกทำเลไม่ค่อยดี
ตอนที่เรานั่งอยู่อะตรงเนี้ยเดี๋ยวตกได้เดี๋ยวตกได้อะ
เป็นถาดแล้วนะ
เปลี่ยนวะ
เอาไหมเขามาคนเดียว
ขอแรกเลย
เขามาคนเดียว
เดี๋ยวเราบอกเขาว่าเราเป็นนักท่องเที่ยว
เออดี
นะ ฮัลโหล my friend ตรงนั้นมันตกไม่ได้เลยอะขอตกตรงนี้ได้ไหม Can I fishing here with you? โอเค friend friend โอเค โอเค เฮ้ยแชมป์ทางสะดวก
Hello my friend เอ้ย ขอตบปากด้วยคนเนอะ อ้าวโอ้ใจดีขนาดเนาะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยจริงเหรอเอ้ย
ได้แล้ว พี่ได้แล้ว
กระตุกกระตุกกระตุกเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยได้แล้วเหรอเฮ้ยเร็วไว้ก่อนจับไว้ก่อน
เอาไอ้ ไอ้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 
เออดึง ตัวใหญ่แน่เลยอ่ะ
โอ้โห
ไหน น้องค่ะน้องค่ะน้องค่ะ
ป่าแชมป์ป่าแชมป์ ป่าแชมป์
อันนี้ได้แล้วอันนี้ได้แล้วโอ้โหเบ็ดงอแล้วโอ้โหได้หลายตัวแน่
พี่อุ้มสู้สู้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 เฮ้ย อีกตัวแล้ว
มาเลยเจ้าปลาน้อย
แหม
เสร็จพี่
นี่ ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
ได้แล้วเหรอเอาเลย
ติดแล้ว
ดึง
เอาโอ้โหโอ้โหมันสู้เบ็ดมันสู้เบ็ด
ขั้นตอนต่อไปนะคะในการที่เรามาตกปลาเนี่ยก็คือเขาจะมีการทำก็คือเอาปลาที่เราตกได้เนี่ยเอาไปทำเป็นอาหารให้เรากินด้วย
โอ้ยดีเลยครับ
อันนี้อยู่ในคอร์สเลยนะคะเพื่อนๆไอ้ที่เราตกได้เนี่ยมันคนละ2ตัวที่เหลือเนี่ยเป็นของเพื่อนญี่ปุ่นหมดเลย ไม่ <laughs> เป็นไรเดี๋ยวเราเหมารวมแล้วกินด้วยกัน
ไปดีกว่าครับเพื่อนๆ
มาอย่าให้หล่นนะถือดีๆ
ของมีค่าหล่นได้ไง
โอ้ยชิมาเซน
นี่อ่ะ
Can you cook it for me?
いいですよ。
天ぷら天ぷら
天ぷら。OK。
はい、お願いします。
はい。
บอกเขาแล้ว
อร่อยแน่เทมปุระ <laughs> โอ้ยพี่ ใจเย็นดิโอ้ย
แชมป์
พี่ใจเย็นดิ โอ้ยพี่ใจเย็น
นิดนึง นิดเดียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ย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 พี่ใจเย็นใจเย็น
อีกนิดเดียว เป็นไงหายยัง หายยัง
เออดีละเออเขาเย็นช่วยสบายหน่อย
มันตึงมันตึง ช่วงนี้มันตึง
เออขอบคุณมากขอบคุณมาก สบายดี
เทปุระมาแล้วอะไรก็ต้องก็ใส่มา
มาเลย อาริกาโตโกไซมัส
โห เมื่อเราตกปลาเสร็จแล้วนะคะอันนี้ก็คือกิจกรรมอันสุดท้ายที่เขาจะทำให้เรา
มานั่งในเต็นท์อุ่นๆนะ
ใช่แล้ว
มานั่งกินแบบว่าเป็น snack ปลา
เดี๋ยวลองชิมหน่อยสิว่าเจ้าปลาวากาซากิเนี่ยมันจะรสชาติยังไง
อืม
หวานมากเลยอ่ะ
ใช่
ไข่เยอะมากเลย
อืมอุ่นอ่ะ
บ๊ายบายอาริกาโตโกไซมัส และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะสนุกๆที่เมืองนุคาบิระโอเคตอนนี้ไป ไปเลย แล้ววันนี้นะคะก่อนที่อุ้มจะแนะนำอีกหนึ่งมื้อที่อร่อยอร่อยเลยนะก็นี่เลยอุ้มมาแนะนำนี่ก่อนตรงนี้เป็นลานสกีชื่อว่านูคาบิระสกีรีสอร์ทจะเป็นเหมือนกับว่าลานสกีของเมืองนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆมาที่นี่นะคะแล้วก็อยากจะลองเล่นสกีก็สามารถทำได้เหมือนกัน
ครับ โอ้
มันดีตรงนี้แหละตรงที่ร้านอาหารเนี่ยนะมันอยู่ในบริเวณลานสกีนี่เลย
อ่ะ ใกล้ๆเลย
ใช่ใกล้ๆก็อยู่ตรงนี้เลย
อ่า
นี่ไงพี่ว่าเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในดีกว่า
โอเค
ไป
บาย